สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์การรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ9ถ้วยนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาหารการกินเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ รวมทั้งเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะจะกินจะทานนะคะ จะพูดจะคุยอะไรกับใครในช่วงนี้ก็เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับ ร้านอาหารนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ จะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดี หรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะเป็นไปในทิศทางที่ดีธุรกิจนะคะ ส่วนตัวการค้าการขายนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้นะคะ เจ้าชายดาบ มีดวงเดินทางแบบกระทันหันจะทำอะไรในช่วงนี้อย่าใจร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ คนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะ ใจร้อนนะคะทำอะไรชอบทำแบบรีบๆเร่งๆนะคะนะต้องใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างก็จะสำเร็จนะคะ ผ่านพ้นไปได้นะคะ8ไม้เท้านะคะ งานเยอะงานมาก เรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบ หรือว่าบางคนเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายก็ได้นะคะนะงานเยอะงานมากความรับผิดชอบนะคะ บางคนมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะนะมองโดยภาพรวมแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงได้นะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากพระยิบสี่นะคะ มีเลข 9008 นะคะ 9008 นะคะ ไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไรดูซิคนวันจันทร์8ไม้เท้านะคะ งานเยอะนะคะ ความรับผิดชอบมากมายนะคะ หรือบางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะนะมี มีความรู้หลายด้านนะคะหรือเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะนะจากประตูหน้ายันประตูหลังก็ได้ด้วยนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานที่ทำอยู่เรียกว่ารับภาระมากมายนะคะแต่คุณก็มีความสามารถนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะ8ไม้เท้า7ไม้เท้านะคะ นะมีความเพียรพยายามมีความเขาเรียกว่าความกระตือรือร้นใครว่างานตกงานนะคะหรือใครที่ไปสมัครสอบนะคะเกี่ยวกับการแข่งขันด้านการงานนะคะนะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้ด้วยหรือบางคนเรียกว่าทำงานทั้ง7วันได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะนะมีความขยันมีความเขาเรียกว่างานเยอะความกระตือรือร้นนะคะ8เหรียญนะคะยิ่งขยันยิ่งได้เงินยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเองนะคะ นะคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะเขาเรียกว่า มีความสามารถนะคะในการหาเงินในการหารายได้นะคะใครเล่นหุ้นก็มีโอกาสได้รับเงินปันผลนะคะจากหุ้นก็ได้ด้วยนะคะใครทำเกี่ยวข้องกับงานทางด้านโชว์ฝีมือนะคะนะลูกค้าเชื่อมั่นนะคะในฝีมือของเรานะคะเรามีความสามารถนะคะ1ไม้เท้านะคะนะทำงานทั้ง7วันนะคะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ขยับขยายต่อยอดธุรกิจนะคะในช่วงนี้นะคะดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะปวดหลังนะคะนะใครที่ยกของหนักๆนะปวดหลังปวด ข้อมือนะคะนะต้องดูแลสุขภาพนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้นะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงมีนะคะแต่จะโดดเด่นเรื่องการงานจะน้ำพักน้ำแรงมากกว่านะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข8781นะคะ8781นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร คนวันอังคารนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะซิกเซนลางสังหรณ์นะคะนะใครบางคนเขาเรียกว่า สติปัญญานะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะบางคนอยากจะไปวัดอยากจะไปทำบุญอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะอยากจะไปสวดมนต์หรือนั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้นะคะซิกเซนลางสังหรณ์แม่นยำนะคะคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะการเงินนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาบางคนค่อนข้างจะหมุนก็ได้นะหมุนติ้วเลยนะคะบางคนนะคะนะหรือมีโอกาสกดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะนะการงานที่ทำอยู่นะคะมีความมั่นคงดีนะคะใครว่างานตกงานก็มีโอกาสได้งานนะคะหรือว่า เขาเรียกว่ามี ยังมีความมั่นคงมีความเรียกว่าแจมตลาดได้ดีนะคะยังมีความขยันนะคะ6ดาบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะเป็นไปในเขาเรียกว่าตามกาลเวลานะคะนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเงินนะคะหรือสิ่งที่เราคาดหวังนะคะนะ6ดาบ ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขนะคะไปในทิศทางที่ดีบางคนในช่วงนี้นะคะนะมีโอกาส ได้เดินทางไป ในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลหรือข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะกาลเวลานะคะจะ แก้ไขทุกอย่างนะคะนะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะคะนะใครที่ กังวลหรือว่ารอคอยการเงินอยู่นะคะการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะนะพัฒนาไปนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะระบบผื่นคันนะคะนะแล้วก็ ภูมิแพ้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะวันนี้โชคลาภจะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะส่วนเลขมงคลจะพระ24นะคะเป็นเลข0206นะคะ2026นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร โอ้ขอโทษค่ะ คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร คนวันอังคารนะคะ6ถ้วยนะคะ คนวันอังคารนะคะในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะนะบางคนอาจจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะหรือด้านของการงานก็จะมีลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะน่าจะแวะเวียนกลับมานะคะ นะ The Emperor นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะบางคนมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะหรือบางคนนะคะมีโอกาสเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความฝันความหวังนะคะงานทางด้าน เกจินะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะ นะหรืองานที่ทำอยู่เรียกว่ายังเก็บตลาดได้อยู่นะคะนะยังมีความมั่นคงดีนะคะ The Hermit นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะ นะเดินทางไปไหนในช่วงนี้คนวันพุธแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ก็เรียกว่าคุ้มครองดวงชะตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ นะใครก็เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะนะมีปัญหาอะไรก็ให้มองหาผู้ใหญ่นะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้แต่ถ้ามองโดยภาพรวมแล้วนะคะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่โกรธกันนะคะมาก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะจะได้กลับมา เรียกว่าเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะใครบางคนอาจจะโสดไม่สนิทอาจจะเป็นเขาเรียกว่ามีความลับนะคะนะบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะโสดไม่จริงนะคะประมาณนี้ได้ด้วยนะคะแต่ก็จะ มีโอกาสได้เจอนะคะคนที่ถูกอกถูกใจบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะต่างภาษาได้ด้วยหรือเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะไม่เวียนกลับมาก็ได้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข6429นะคะ6429นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ Strength นะคะ นะ Strength นะคะคนวันพฤหัสนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะความอดทนนะคะนะ Strength ราชินีดาบนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้เรียกว่าลำแข้งลำขาแต่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถนะคะคุณเป็นคนเก่งนะคะถึกอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะงานหนักงานเหนื่อยไม่กลัวอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้นะคะมีภาระ ให้เราต้องแบกให้เราต้องรับให้เราต้องรับผิดชอบนะคะนะความรับผิดชอบมันอยู่ที่ตัวเราหมดเลยนะคะแต่ทุกอย่างนะคะนะไม่เกินความสามารถของเราบางคนมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะมีโอกาสได้ร่วมงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ นะก็ได้ด้วยนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะมีการเดินทางบางคนเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ นะงานเยอะงานมากนะคะความรับผิดชอบมากมาย ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะคุณก็หาเงินเก่งนะคะแต่ภาระมันมากมายนะคะทำให้เราต้องเขาเรียกว่ารายจ่ายก็อาจจะค่อนข้างจะเยอะแต่ก็เป็นไปในเขาเรียกว่ายังเอาไหวอยู่นะคะยังรอดอยู่นะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะแต่สำหรับคุณผู้หญิงนะคะอาจจะเขาเรียกว่าข่มคนรักก็ได้นะคะนะข่มคู่ครองอาจจะแข็งๆไปนะคะนะแต่ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องเขาเรียกว่ายัง ช่วยเหลือกันอยู่นะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะบางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะหรือว่าเป็นคนพ่อเลี้ยงเดี่ยวอยู่คนเดียวได้นะคะไม่ค่อยจะง้อใครนะคะนะเพราะเราเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะแต่ก็มีนะคะถ้าเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจได้นะคะบางคนมาจากแดนไกลนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้นะคะ ลาภปากนะคะจะโดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7030นะคะ7030นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันศุกร์นะคะ8ถ้วย คนวันศุกร์ในช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะหรือบางคนอาจจะ ทำงานเข้ากะดึกนะคะก็ได้ด้วยรวมทั้งมีโอกาสได้เดินทางนะคะนะกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ หรือเรียกว่าเดินทาง ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะสุขภาพต้องระวังนะคะเพราะเราพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะคะราชินีไม้เท้านะคะการงานที่ทำอยู่ยังมีความมั่นคงดีนะคะหรือใครที่ว่างงานตกงานนะคะก็มี ใช้ความเพียรพยายามใช้ความกระตือรือร้นนะคะก็มีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะนะคุณก็ยังเป็นคนที่เก่งนะคะขยันนะเกี่ยวกับการงานนะคะ บางคนอาจจะทำงานติดกลางค่ำกลางคืนนะคะก็ได้นะคะพักผ่อนเยอะๆนะคะ The Hierophant นะคะใครบางคนคิดอยากจะไปวัดอยากจะไปทำบุญอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะอยากจะไปก็เรียกว่าไปสวดมนต์ขอพรก็ได้นะคะบางคนก็คิดอยากจะไปก็เรียกว่าเกี่ยวกับ วัดนะคะเกี่ยวกับการทำบุญนะคะหรืออยากจะอุปสมบทนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะจิตใจดีงามนะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะในช่วงนี้คนวันศุกร์สติปัญญานะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะดีนะคะ นะจะพูดอะไร เขาเรียกว่า มีสติมีปัญญาดีนะคะ2ดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์พวกนี้นะคะนะก็เขาเรียกว่า ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนวันศุกร์ก็ยังเป็นความรักที่ยังเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะแต่ก็มีโอกาสมีปัญหากับเขาเรียกว่า ความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันจิกกัดกันนะคะเล็กๆน้อยๆก็มีนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่กันคนละที่มีโอกาสพลัดพรากอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะนะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะอาจจะเขาเรียกว่าอยู่คนละจังหวัดก็ได้อยู่กันคนละอำเภอก็ได้นะคะนะก็มีโอกาสที่จะมีปากเสียงได้นะคะความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะก็ยังเขาเรียกว่ายัง จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคหรือว่าเลขหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจะ24นะคะมีเลข8052นะคะ8052นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์โอ้โหคนวันเสาร์ดวงดีค่ะ9เหรียญคนวันเสาร์นะคะการเงินนะคะ นะกำลังจะดีขึ้นนะคะใครที่เครียดอยู่นะคะเขาเรียกว่าคุณจะมี ได้รับโชคนะคะเกี่ยวกับการเงินนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีเม็ดเงินเข้ามาหรือบางคนนะคะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะนะก็ความสำเร็จการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะสำหรับคนที่เกี่ยวข้องก็จะได้รับข่าวดีนะคะ3ดาบนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในช่วงนี้คนวันเสาร์ระวังอารมณ์ระวังคำพูดระวังเขาเรียกว่าระวังปากนะคะอารมณ์ของเราคำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะนะเราก็เรียกว่าคำพูดค่อนข้างจะใจร้อนนะคะสุขภาพก็ต้องระวังระบบทางเดินหายใจเจ็บคอมีเสมหะนะคะโดยเฉพาะใครที่ ดูดบุหรี่นะคะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจติดขัดนะคะเจ็บคอพวกนี้นะคะก็ต้องระวังนะคะ นะ7ดาบนะคะ นะการเงินนะคะมีรายจ่ายเยอะนะคะ นะบางคนหมดไปกับกิเลสนะคะบางคนก็มีโอกาสที่จะมีคนมาเอารัดเอาเปรียบมาหยิบมายืมทางการเงินได้ด้วยนะคะ นะใครที่มาหยิบมายืมการเงินหรือมาค้ำประกันขอให้ค้ำประกันโน่นนี่นั่นต้องระวังมีโอกาสโดนโกงมีโอกาสโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะอาจจะเขาเรียกว่าหลบหลีกนะคะทำให้เราต้องเครียดนะคะก็ได้ด้วยนะคะ The Chariot มีดวงเดินทางนะคะข้ามเขาเรียกว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครที่กำลังทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางนะคะนะก็จะได้รับข่าวดีนะคะหรือบางคนมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะเกี่ยวข้องกับกรมทหารหรือว่าตำรวจพวกนี้นะคะก็ได้ด้วยนะคะใครใช้รถใช้ถนนนะคะก็ต้องดูนะคะ นะเราอาจจะเขาเรียกว่ามีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ในช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะ มีโอกาสนำรถเข้าอู่เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนก็มีโอกาสได้ซื้อรถใหม่ก็ได้หรือ ซ่อมแซมก็ได้นำรถรีไฟแนนซ์นะคะก็ได้นะคะ ด้านของความรักนะคะในช่วงนี้ของคนวันเสาร์นะคะใครบางคนนะคะ นะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินบางคนปกปิดเกี่ยวกับแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยปัญหามือที่2ปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้าต้องระวังนะคะนะ7ดาบ3ดาบนะคะนะดาบปักหัวใจ7ดาบนะคะก็เรียกว่า แอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยนะระวังจะเขาเรียกว่า ความลับนะคะมีโอกาส จะเปิดเผยได้นะคะนะมันอาจจะมีปัญหาได้นะคะนะต้องระวังนะคะบางคนอาจจะปกปิดเกี่ยวกับการเงินนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะใครบางคนเพิ่งจะอกหักมาก็ได้นะคะ นะก็ อาจจะมีคนเข้ามาแต่ต้องดูนะคะเพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะอาจจะมีเจ้าของหรือมีบางอย่างปกปิด ไม่เปิดเผยนะคะเปิดเผยไม่หมดนะคะนะเราต้องดูนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะหรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะคนวันเสาร์ยวดยานผ่านนะนะคะจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข9377นะคะ9377นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ